สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 ของผู้ที่เกิดอยู่ในราศีตุลหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีตุลแม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก แต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุ แล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย 7 ถ้วย 6 คทา 3 ดาบ Page of Wands The Magician 7 คทา Knight of Pentacles 4 ถ้วย Very Soon Soulmate Trust Haunted by Your Ex Destiny No Commitment สำหรับความรักนะคะของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คนโสดมีพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมานะคะ บางคนนะรอมาตั้งนานแล้ว รอจนอยากจะถอดใจแล้วนะคะจักรวาลบอกว่าใจเย็นๆ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ถ้าคนโสดยังมีความเชื่อนะคะว่ารักแท้ คู่แท้แล้วก็เนื้อคู่ของเรานั้นยังมีอยู่จริง จักรวาลย่อมนำพานะคะ คนที่เป็นเนื้อคู่ รักแท้แล้วก็คู่แท้ให้เดินเข้ามาในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าพวกเขาเหล่านั้นเดินเข้ามานะคะ ผิดที่ผิดเวลานั้นนะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันมีปัญหาขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือว่าไปเจอในเรื่องของอุปสรรคจำไว้ว่านะคะ เวลาที่เหมาะสมที่จักรวาลได้จัดสรรให้กับชาวราศีตุลของแม่มดน้อยนั้น คุ้มค่าเสมอสำหรับการรอคอยสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในเดือนนี้การสื่อสารที่ดีนะคะ จะสร้างความเข้าอกเข้าใจนะคะทำให้ความรักน่ะเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ลงตัวระมัดระวังเรื่องของคำพูดให้มากคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิดไม่ได้ตรึกตรองเอาไว้ก่อน อาจจะกระทบกระทั่งนะคะบาดหมางใจกัน หรือว่าทำให้เกิดการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ ในความรักนั้นจะต้องใช้ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมากๆ อาจจะไปเจอบททดสอบเล็กๆของจักรวาลนะคะ อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ข่าวคราวของอดีตคนรักเก่านะคะ อาจจะเป็นทางฝ่ายของชาวราศีตุลหรือว่าอาจจะเป็นทางฝ่ายของนะคะคนรักของชาวราศีตุลก็ได้นะคะ ที่เข้ามาทดสอบจิตใจนะคะ ของคนทั้งคู่นะคะว่าจะหนักแน่นนะคะ แล้วก็มั่นคงต่อกันมากแค่ไหนนะคะ อย่าหูเบานะคะ อย่าเชื่อคนง่ายนะคะ เชื่อใจซึ่งกันและกันมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีไพ่3ดาบขึ้นมานะคะไพ่ Page of Wands นะคะแล้วก็ไพ่ The Magician ขึ้นมาเนี่ยไพ่ทั้ง3ใบนะคะจะสื่อเกี่ยวข้องกับทางด้านของการสื่อสารการสื่อสารที่ดีนั้นนะคะจะสร้างความรักใคร่นะคะความเข้าอกเข้าใจนะคะความปลองดองกันภายในครอบครัวระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดให้มากคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิดไม่ได้ตรึกตรองเอาไว้ก่อนนะคะหรือว่าพูดตรงมากจนเกินไปนะอาจจะกระทบกระทั่งบาดหมางใจกันหรือว่าทำให้เกิดเป็นการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะคะ ก็ได้นะคะดังนั้นในเรื่องของคำว่าชีวิตคู่คำว่าชีวิตครอบครัวนั้นนะคะให้ความสำคัญในเรื่องของคำพูดให้มาก ไพ่สามดาบขึ้นมานะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหานะคะการกระทบกระทั่งกันภายในครอบครัวนะคะซึ่งเกิดจากการสื่อสารที่แม่มดน้อยกล่าวไว้นั่นแหละ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะคะแต่บางคนเริ่มมีความรู้สึกเริ่มเบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตคู่นะคะเริ่มเบื่อหน่ายในตัวคู่ครองนะคะเหมือนกับความสัมพันธ์นั้นเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่ามันใกล้ที่จะอิ่มตัวแล้วแหละนะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกนะคะผิดหวังในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อยู่ในใจลึกๆนะคะเหมือนกับคู่ครองของเรานั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดทัศนคตินะคะการกระทำนะคะทุกคนย่อมมีอิสระทางความคิดด้วยกันทั้งนั้นนะคะอะไรก็ตามที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือปล่อยวางนะคะการปล่อยวางนั้นจะทำให้ชาวราศีตุลของแม่มดน้อยนะคะมีความทุกข์น้อยลงในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ระมัดระวังในเรื่องของการนะคะทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยนะคะแต่สามดาบเนี่ยโดยทั่วไปนะคะจะเป็นเกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของคำพูดนะคะที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน ในเดือนนี้นะคะคำว่าชีวิตคู่จะต้องใช้ในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันให้มากๆนะคะอาจจะมีข่าวคราวเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นเรื่องราวเก่าๆอาจจะเป็นเรื่องราวนะคะของอดีตคนรักเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่อาจจะทำให้นะคะคนทั้งคู่นั้นมีการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันก็ได้นะคะอะไรก็ตามที่เราสงสัยไม่แน่ใจซึ่งกันและกันแล้วไถ่ถามกันนะคะพูดคุยกันอะไรก็ตามที่ไปฟังเขามานะคะฟังหูไว้หูนะคะหาความจริงเรื่องนั้นให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะจนกว่าเราจะค้นหาความจริงเรื่องนั้นให้ได้แต่ก็ยังมีชาวราศีตุลของแม่มดน้อยบางส่วนนะคะที่ได้ตัดสินใจยุติปัญหาชีวิตคู่ที่มันเรื้อรังมานานนะคะแยกตัวเองออกมาอยู่คนเดียวได้สักพักหนึ่งแล้วบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะไพ่ Hoisted by Your Ex ขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ยังคงมีเรื่องราวนะคะความทรงจำเก่าๆที่ยังวนเวียนเฝ้าหลอกหลอนไม่ว่าจะเป็นนะคะช่วงเวลาที่เคยใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับอดีตคู่ครองนะคะรวมถึงความทรงจำหลายๆสิ่งหลายอย่างกับอดีตคู่ครองของเรานี่แหละยังเฝ้าวนเวียนอยู่ในความคิดวนเวียนอยู่ในจิตใจสลัดยังไงก็สลัดไม่ออกสักทีนะคะในเดือนนี้จักรวาลบอกว่านะคะพยายามนะคะปลดล็อกตรงนี้ให้ได้นะถ้าชาวราศีตุลของแม่มดน้อยสามารถปลดล็อกได้ตัวเราก็จะมีโอกาสนะคะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตสักที สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ บางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีวันอาทิตย์ วันพุธหรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ หรือว่าพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์ก็ได้ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เมื่อมีไพ่3ดาบนะคะไพ่ Page of Wands แล้วก็ไพ่ The Magician ขึ้นมานะคะไพ่ทั้ง3ใบนี้จะสื่อเกี่ยวข้องกับทางด้านของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารที่ดีนั้นนะคะ จะสร้างความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันดีของคนทั้งคู่นะคะระมัดระวังในเรื่องของการเข้าใจผิดทางการสื่อสารนะคะคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิด ไม่ได้ตรึกตรองนะคะ หรือว่าเป็นคำพูดที่ตรงมากจนเกินไปนะอาจจะสร้างความนะคะเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ สร้างความบาดหมาง หรือว่าเข้าใจผิดนะคะ ซึ่งกันและกันก็ได้ไพ่3ดาบ ขึ้นตรงตำแหน่งของชาวราศีตุลเดือนนี้ชาวราศีตุลของแม่มดน้อย อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะคำพูดของเราน่ะค่อนข้างที่จะตรงนะคะ แล้วก็มากนะคะ ตรงมากมากถึงมากที่สุดเลยแหละนะคะ เรามัดระวังในเรื่องของการเข้าใจผิดทางการสื่อสารให้ดีๆนะคะไพ่7ถ้วยขึ้นมาเนี่ยแต่บางคนเริ่มคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างมากเลยแหละนะคะ คาดหวังในตัวคนรักนะคะ ตรงตำแหน่งคนรักนะคะ เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยคนรักของชาวราศีตุลอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ไม่ได้ดั่งใจนะคะหงุดหงิดนะคะ เหมือนกับเขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ ถ้าถามว่าจริงๆแล้วมันแย่หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่หรอกนะคะ เพียงแต่เขาคนนี้น่ะอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ชาวราศีตุลของแม่มดน้อยตั้งความหวังเอาไว้นะคะ ถ้าชาวราศีตุลของแม่มดน้อยลดในเรื่องของความคาดหวังในตัวคนรักลงมาสักครึ่งหนึ่งน่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็คงดำเนินไปในทิศทางที่ดีอยู่นั่นแหละ ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราน่ะไม่ค่อยจะคืบหน้าเอาซะเลยนะคะ เหมือนกับคนรักน่ะเขาไม่ค่อยจะจริงจังเอาซะเลยนะคะ ไพ่ Knight of Pentacles เนี่ยเป็นตัวแทนนะคะของชาวราศีธาตุดิน ถ้าใครที่มีคนรักนะคะที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดิน หรือว่าเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ แล้วก็วันพฤหัสบดีแล้วนะคะ ตามลักษณะบุคลิกภาพของเขาน่ะ เขาเป็นคนที่นะคะไม่เร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อาจจะดูเหมือนกับเรื่อยๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วน่ะไพ่เจ็ดคทานะคะที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคนรัก หมายถึงเขาเองก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วแหละ เพื่อจะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะให้มันสามารถไปต่อกันได้เขาเองก็พยายามเต็มที่แล้วแหละ เพื่อจะเป็นคนที่ใช่ของชาวราศีตุลนะคะ เพียงแต่ว่านะคะ เขาเองนะอาจจะ เหมือนกับนะคะยังไม่ได้นะคะ เท่าที่เราตั้งความหวังเอาไว้นั่นเองตามพื้นดวงน่ะมีลักษณะของไพ่ Soulmate ขึ้นมานะคะไพ่ Soulmate นะคะเป็นพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ มีไพ่ The Magician นะคะแล้วก็ไพ่ Destiny ขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวแทนของจักรวาลแล้วก็พรหมลิขิตนะคะ คนคนนี้น่ะนะคะเป็นคนที่โชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตนะคะเป็นคนที่จักรวาลนะคะได้จัดสรรนำพา มาให้เจอกันกับชาวราศีตุลนะคะ เป็นพลังงานของคำว่าเนื้อคู่บางคนได้เจอแล้วนะคะ บางคนได้ศึกษาดูใจกับคนที่เป็นเนื้อคู่แล้ว เพียงแต่ว่านะคะคนที่เป็นเนื้อคู่ที่เราตั้งความหวังคาดหวังเอาไว้ว่าเขาจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ perfect นั้นนะคะไม่มีอยู่จริงนะคะคำว่าสมบูรณ์แบบ perfect นะคะอย่างไรที่ตินั้นไม่มีอยู่จริงนะคะจงมองความรักในมุมมองที่มันเป็น ไม่ใช่มุมมองที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะยอมรับตัวตนนะคะของตัวเขาให้ได้รักเขาในรูปแบบที่เขาเป็นนะคะแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะแต่ในเดือนนี้ระมัดระวังนะคะอีกปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของนะคะ อาจจะมีนะคะเรื่องราวเก่าๆของคนเก่าๆนะคะเป็นอดีตคนรักเก่านะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าของทางชาวราศีตุลก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเรื่องราวของคนรักเก่านะคะ ของคนรักของเราก็ได้นะคะที่อาจจะทำให้นะคะคนทั้งคู่มีการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันจะต้องใช้ความหนักแน่นให้มากนะคะ No commitment ขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีชาวราศีตุลอีกบางส่วนที่ตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะถ้าถามว่าสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้หรือเปล่ามีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้แต่ไพ่หกคทาเนี่ยหมายถึงนะคะจะต้องให้เวลานะคะเขาคนนี้อีกนานเลยแหละนะคะไม่รู้ชาวตุลของแม่มดน้อยจะรอได้หรือเปล่านะคะเพราะบางคนน่ะมีความรู้สึกนะคะเริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มจะรอไม่ได้แล้วนะคะใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนโสดนะคะถ้าถามว่าจะมีโอกาสพบรักไหมนะคะจะได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านะคะจะต้องถามคนโสดกลับไปก่อนว่าคนโสดของแม่มดน้อยนะคะยังมีความเชื่อนะคะว่ารักแท้คู่แท้นั้นยังมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะเพราะบางคนน่ะผ่านในเรื่องราวเจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์มาค่อนข้างมากนะคะเจ็บมาเยอะช้ำมาเยอะนะคะแล้วเราก็เกิดมีความรู้สึกเริ่มไม่แน่ใจแล้วแหละว่าตกลงนะคะคู่แท้ของเรานั้นยังมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าไพ่ trust นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ความเชื่อก่อนเสมอนะคะถ้าเราเชื่อว่านะคะรักแท้นั้นยังมีอยู่จริงจักรวาลย่อมนำพาคนที่เป็นรักแท้แล้วก็คู่แท้ให้เดินเข้ามาสู่ชีวิตของชาวตุลอย่างแน่นอนเนี่ยมีพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมานะคะ very soon ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงเร็วๆนี้แหละไม่ช้าหรอกนะคะอย่าใจร้อนนะไพ่3ถ้วยกับไพ่4ถ้วยขึ้นมาน่ะแต่ชาวตุลบางคนของแม่มดน้อยรอมานานแล้วรอจนเริ่มมีความรู้สึกว่ามันหงุดหงิดแล้วแหละไม่เห็นจะมาสักทีนะคะอยากจะถอดใจแล้วนะคะอย่าถอดใจนะคะจำไว้ว่าเวลาที่เหมาะสมของจักรวาลนะคะที่กำหนดให้กับชาวตุลนั้นนะคะคุ้มค่าเสมอสำหรับการรอคอยนะคะไพ่ Destiny ขึ้นมา Haunted by Your Ex ขึ้นมาน่ะแต่ชาวตุลของแม่มดน้อยบางคนน่ะยังเหมือนกับนะคะยังมีความทรงจำเก่าๆนะคะยัง ไม่สามารถนะคะฉุดรั้งตัวเองนะคะดึงตัวเองให้ขึ้นมาจากภายในการแห่งการยึดติดได้เลย Haunted by Your Ex เนี่ยบางคนยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าความทรงจำเก่าๆคนรักเก่ายังเฝ้ามาหลอกมาหลอนมาวนเวียนอยู่ในจิตใจมาวนเวียนอยู่ในความคิดนะคะอยากจะตัดนะคะความคิดแบบนี้ออกไปจากใจออกไปจากความคิดของเราออกไปจากสมองของเราก็ทำไม่ได้สักทีนะคะพยายามทำให้ได้นะคะ Haunted by Your Ex ขึ้นมาเนี่ยนะคะสิ่งที่ฉุดรั้งชาวตุลเอาไว้ไม่ให้พบรักสักทีนะคะก็คือในเรื่องของการยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆนี่แหละนะคะลองสังเกตตัวเองดูซิว่าเป็นเหมือนที่แม่มดน้อยกล่าวไว้หรือเปล่าถ้าเป็นเหมือนที่แม่มดน้อยกล่าวเอาไว้นะคะพยายามข้ามผ่านนะคะพันธการแห่งการยึดติดนะคะทิ้งอดีตนะคะเก่าๆเอาไว้ด้านหลังให้หมดนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเราเองได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะมีโอกาสพบรักนะถึงแม้จะช้านะคะแต่มาแน่นอน The Magician นะคะแล้วก็ไพ่ Destiny นะเป็นตัวแทนนะคะของจักรวาลแล้วก็พรหมลิขิตนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่เดินเข้ามาในชีวิตเราหรือว่าใครก็ตามที่ต้องเดินออกจากชีวิตเราไปนั้นนะคะล้วนแล้วแต่ได้ถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วโดยกฎของจักรวาลนะคะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์จักรวาลอยากให้ชาวตุลนะคะเปิดใจเยอะๆนะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบางคนเป็นคนที่รักคนยากนะคะมีสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าอยากจะพบเจอไม่ใช่ว่าไม่มีใครเดินเข้ามาในชีวิตเลยมีคนเดินเข้ามาให้เราเลือกนั่นแหละเพียงแต่ว่านะคะเมื่อเราได้พิจารณาดูแล้วนะคะดูแล้วว่าพวกเขาไม่ได้ถูกใจไม่ได้ตรงสเปคนะคะเราก็มักจะปล่อยให้พวกเขาเหล่านั้นผ่านเลยไปแต่ในเดือนนี้น่ะลองเปิดใจเยอะๆนะคนที่เขาเข้ามาน่ะไม่แน่ก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ของเราก็ได้แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะยังคงจะต้องการในเรื่องของเวลาเพื่อทำความรู้จักเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูใจกันอีกเยอะเลยคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะประวิงเวลานะคะเขาไม่ค่อยจะเร่งรีบในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เหมือนกับเขาเคยผ่านประสบการณ์ความทรงจำที่เจ็บปวดในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนทำให้เขาค่อนข้างที่จะนะคะพิถีพิถันในเรื่องของความรักมากเป็นพิเศษเขาอยากจะมั่นใจจริงๆน่ะจนกว่านะคะ เขาจะมั่นใจว่านะคะความรักครั้งนี้น่ะจะไม่ทำร้ายจิตใจของเขานะคะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะที่เขาเปิดใจนะคะรับชาวตุลของแม่มดน้อยไปนั่งอยู่กลางหัวใจของเขาหรือเธอคนนี้แล้วเขาก็จะเป็นคนที่จริงใจมากๆด้วยถึงแม้ว่าดูแล้วไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะดูแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในชีวิตสักนิดนึงแต่แม่มดน้อยมั่นใจเลยว่านะคะคนคนนี้น่ะจะเป็นคนที่ชาวตุลของแม่มดน้อยนะคะสามารถนะคะฝากหัวใจดวงน้อยๆของเรานะคะให้เขาหรือเธอคนนี้ดูแลได้นะคะแต่ต้องลดในเรื่องของความคาดหวังนะเพราะบางคนน่ะมีสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันนะคะที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าอยากจะพบเจอแต่คนที่เขาเดินเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะอาจจะผิดแผกแตกต่างจากที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบางคนมีความรู้สึกว่าคนที่เรารักเราชอบเขาก็ดูแล้วเฉยๆกับเรานะคะแต่คนที่เรามีความรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับเขามากมาย เขากลับมารักมาชอบเราซะอย่างนั้นไพ่สี่ถ้วยนะจะสื่อถึงความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ คนที่เขาเดินเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ได้นะคะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพุธได้นะคะ หรือว่าจะเป็นชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกร ราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ ราศีธนูได้นะคะไพ่ Page of Wands แล้วก็ไพ่ The Magician นะอาจจะเป็นนะคะรักทางไกลนะคะ เป็นรักออนไลน์ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนั้นนะคะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันมากๆนะคะ เปิดใจเยอะๆ แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีตุลของแม่มดน้อยทุกคน ทุกๆสถานะมีความสุขขอให้สมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ